สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมารีวิวที่พักนะคะ ติดกับ บี ที เอส พระโขนงเลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าห้องนี้นะคะวิวคือสวยมากนะคะ แต่จะให้ดูภายในห้องก่อนนะคะ ทุกคนว่ามันกว้างมากๆเลยนะคะ มีไมโครเวฟนะคะ แล้วก็ในตู้ข้างล่างจะเป็นพวกที่เขาแบบว่ามีจานมีชามให้นะคะ ทุกคนคือครบมากแล้วก็ตู้เย็นเย็นมากๆเลยนะคะ นี่นะคะมีทีวีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดวิวให้ดูนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคนคือแบบสวยดีมากทุกคนแล้วก็สระว่ายน้ำข้างล่างนะคะ สามารถลงไปว่ายได้นะคะ ทุกคนเป็นสระส่วนกลางเนาะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าอ่างคือใหญ่มากนะคะ คือแบบแช่ตัวได้ฉ่ำมากนะคะ ทุกคน แล้วก็ขอตัดภาพมาที่ตอนเช้าเลยนะคะ เราได้ฟรีอาหารเช้านะคะ ทุกคนจากที่เราจองมาเนาะจะบอกว่าอาหารเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ แล้วของเยอะมาก เดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ดูนะคะ คือเราลงไปค่อนข้างที่ช้านิดนึงนะคะ มันก็ใกล้จะปิดแล้วแหละก็เลยเหลือประมาณนี้นะคะแต่จะบอกว่าทุกอย่างคือน่ากินทุกคน คือแนะนำนะคะว่าให้รีบไปจะดีกว่านะคะ นี่นะคะทุกคนเห็นไหมว่าของกินเยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่ไปก็แนะนำให้รีบตื่นนะคะ ทุกคนเพราะว่าของมันเยอะจริงๆอ่ะเราจะได้แบบมีเวลาดื่มด่ำกับบรรยากาศนะคะ เพราะตอนที่เรานั่งกินข้าวเนี่ยก็จะเป็นวิวแบบว่าสระน้ำนะคะ ทุกคนที่เราเห็นกันเลยเนาะคือดูดิทุกคนครบครันมาก ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อันนี้คือแบบมารีวิวสั้นๆให้ดูนะคะ จะบอกว่าชอบมาก